ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ศาลฎีกาส่งหมาย อดีตสวเผยปัญหาข้อกฎหมาย หลักฐานเอกสารครบแล้ว ใครจะหนีให้รีบ แย้มศาลฟังมติแพทยสภา เมินสมศักดิ์จากที่มีการรายงานแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจได้มีการยื่นขอความเป็นธรรมต่อนายกสภาพิเศษ กรณีโดนแพทยสภาตรวจสอบ พบว่ารักษาตัวอดีตนายกแล้วให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงขณะที่ศาลฎีกาค่ะก็มีการนัดไต่สวนพร้อมกับมีการเผยเอกสารใบติดหมายให้กับโจทก์และจำเลยชี้แจงทั้งนี้ความเคลื่อนไหวค่ะข้อคิดเห็นต่างๆก็ถูกเปิดเผยเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยดอกเตอร์ดิเรกฤทธิ์ เจนครองธรรม อดีตสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวและก็ยังเป็นประธานสถาบันสุจริตไทยได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงกรณีดังกล่าวว่ากรมราชทัณฑ์เป็นองค์กรสำคัญที่มีหน้าที่ดูแลผู้ต้องขังตามคำสั่งศาลเพื่อให้การลงโทษเป็นไปตามกฎหมายและสิทธิมนุษยชนจึงลำดับการเกิดองค์กรไว้ว่าเพราะมีคำสั่งศาลก่อนจึงต้องมีกรมราชทัณฑ์ดังนั้นระเบียบการทำงานของกรมราชทัณฑ์ทั้งหมดจึงต้องอยู่ภายใต้คำสั่งศาลจะขัดหรือแย้งกับคำสั่งศาลมิได้รวมทั้งต้องถูกตรวจสอบการกระทำได้โดยศาลผู้ออกคำสั่งดังนั้นท่านจึงเห็นแย้งโดยมีการอ้างหลักแบ่งแยกอำนาจที่ไม่ให้ศาลแทรกแซงราชทัณฑ์จึงเป็นคนละเรื่องกันกับปัญหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ปัญหาข้อกฎหมายนี้ศาลฎีกามีหลักฐานเอกสารครบแล้วในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงตัดสินได้เลยถ้าใครจะหนีไม่อยู่ต่อสู้ต้องรีบหนีก่อน สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขณะที่ในวันเดียวกันค่ะ สิบสาม พฤษภาคม นายสุรวิทย์วีรวรรณ คอลัมนิสต์ชื่อดังแห่งเครือผู้จัดการค่ะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook ระบุถึงมติแพทยสภาและศาลฎีกาสั้นๆว่า ต่อให้สมศักดิ์วีโต้มติแพทยสภา ศาลก็เชื่อถือมติแพทยสภาอยู่ดีด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีได้มีการให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรียืนยันว่าในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ นายทักษิณจะไปขึ้นศาลตามกระบวนการ ซึ่งจากการที่ผู้สื่อข่าวมีการถามถึงเรื่องนี้ ใช่ค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมเพิ่งเจอกันก็บอกแบบนั้นนอกจากนี้สำนักข่าวอิสราค่ะยังได้มีการเผยแพร่ข้อมูลระบุถึงการได้รับมอบสำเนาคำสั่งศาลฎีกาคดีนี้ฉบับที่สอง เรื่องของการแจ้งนัดหมายให้โจทก์สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.
และจำเลย นายทักษิณชินวัตรแจ้งต่อศาลว่ามีข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร กับสำเนาคำร้องให้ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร อธิบดีกรมราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจชี้แจงข้อเท็จจริงต่อศาล โดยนัดไต่สวนในวันที่ สิบสาม มิถุนายน ช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สำเนาคำสั่งศาลฎีกาฉบับที่สองระบุว่าให้นัดพร้อมหรือนัดไต่สวนวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยให้มีหมายแจ้งคำสั่งและหมายนัดให้โจทก์ก็คือสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.และจำเลย นายทักษิณชินวัตรทราบ โดยมีหนังสือขอให้ศาลที่คู่ความมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตอำนาจศาลดำเนินการจะส่งหมายดังกล่าวแทน การส่งหมายหากไม่พบหรือไม่มีผู้แทนโดยชอบให้ปิดหมายได้โดยให้มีผลทันทีและให้มีหนังสือแจ้งคำสั่งให้ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร อธิบดีกรมราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจทราบโดยให้จะส่งทางไปรษณีย์ด่วนพิเศษ ล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผักกาดหอม คอลัมนิสต์ชื่อดังแห่งไทยโพสต์ได้มีการเผยแพร่บทความถึงคดีดังกล่าวด้วยโดยมีเนื้อหาบางช่วงเปิดเผยว่าทักษิณตอนนี้อยู่ไหน มีคนที่เชื่อว่าทักษิณเตรียมหนีเยอะ เห็นวิสุทธิ์ชัยนรุน สสตัวเป้งในพรรคเพื่อไทยบอกว่ามีสสบางคนไปทานอาหารเช้ากับท่าน ก็เห็นท่านยังมีความสุขไม่ได้มีความกังวลใดๆทั้งสิ้น และเชื่อว่าท่านเตรียมทีมกฎหมายที่จะต่อสู้ไว้แล้ว เรามั่นใจในตัวท่านและในพรรคก็ไม่ได้มีการพูดถึงหรือวิตกกังวลทั้งสิ้น เรามั่นใจในกระบวนการยุติธรรมว่าท่านไม่ได้ทำอะไรผิด เป็นการบอกว่าทักษิณยังอยู่ มีสสไปกินข้าวเช้าด้วย เป็นการแสดงหลักฐานว่ามีคนเห็นทักษิณยังอยู่ พึงจะกินข้าวเช้าด้วยกัน น่าเสียดายครับ สสมีโอกาสกินข้าวกับพ่อนายกทั้งที ไม่มีการถ่ายรูป ถ่ายคลิปมาอวดกันบ้างเลย จากนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน กระแสเสียงคำถามที่ว่าทักษิณยังอยู่หรือไม่ หนีไปหรือยัง จะค่อยๆถูกพูดถึงกันมากขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นช่วยแสดงตัวหน่อยครับ อย่าเอาแต่โทรศัพท์ไปแสดงความยินดีกับคนโน้นคนนี้ เพราะมันไม่ใช่นิสัยที่แท้จริง ที่ออกจากโรงพยาบาลเดินปลอ ออกงานถี่ยิบ สลัดคราบผู้ป่วยวิกฤตไปอย่างว่องไว คราวนี้ร่างกายแข็งแรงดี แต่กลับเก็บตัวราวกับห่างหมอไม่ได้ แล้วจะให้เชื่อได้อย่างไรว่ายังอยู่
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ